สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วครับกับการรีวิวหมวกกันน็อกนะฮะวันนี้เราอยู่กับเจ้า SHARK SPARTAN GT CARBON 2020 ครับผม เอาละฮะเริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่าเจ้าตัวนี้นี่มีคุณสมบัติอะไรยังไงกันบ้างแต่ก่อนอื่นเลยผมบอกก่อนเลยว่าเจ้าตัวนี้นี่คือ best seller เลยของร้านนี้ร้าน HAMMERHEAD นะฮะ
Okay.
ขายดีที่สุดแล้วสำหรับตัวนี้สีนี้ด้วยนะสีนี้ด้วยเขามีทั้งหมด เดี๋ยวเรื่องสีเราว่ากันทีหลังแล้วกันเราไปดูคุณสมบัติของเขากันก่อนรอบๆก่อนนะฮะอันดับแรกคือ วัสดุของเขา material นะฮะเป็นคาร์บอนบวกกับไฟเบอร์กลาส คือคาร์บอนมันก็ไม่ใช่
Okay.
pure ซะทีเดียวนะแต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ pure ซะทีเดียวแต่ว่า ก็ถือว่าโอเคน้ำหนักก็ไม่ได้หนักมากก็ถือว่าเบา 1,100 เอ้ย 1,490 เท่านั้นแหละ มันก็ถือว่าอยู่ใน range กลางๆของน้ำหนักหมวกกันน็อกทั่วไปนะฮะ ดูกันรอบๆก่อน นะครับ สีสันก็คือเป็นลวดลายคาร์บอนเลยงานดีครับงานเนี้ยบเลยดู รูปทรงของเขา นะฮะ อย่างที่บอกไปครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือ best seller ของร้านเลยผมไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นไงนะแต่สำหรับที่นี่คือเจ้าตัวนี้ค่อนข้างจะ เป็น number one เลยยืนหนึ่งเลยตัวนี้ค่อนข้างจะขายดีมาก ซึ่งคุณดูโดยรวมรอบๆเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันสามารถมันอเนกประสงค์มากเลยนะมันสามารถใช้กับ รถได้หลายๆรูปแบบเลยนะมีทั้ง กระทั่งแบบรุ่นพวกวินเทจพวกพี่ฮาร์เลย์เขาก็มาใช้เขาก็มาซื้อตัวนี้ไปใช้กันนะครับไม่ได้แปลว่าจำเป็นจะต้องเป็นสายสปอร์ตเป็นอะไรถึงแม้หมวกมันจะเป็น sport touring ก็ตามนะครับ CB
Okay.
CBR Naked ทั้งหลาย 821 Monster อะไรเงี้ยเขาก็มาใช้เขาก็มาซื้อตัวนี้ไปใช้กันผมมองว่ามันเป็นหมวกอเนกประสงค์ที่ ใช้งานได้กับหลายๆรูปแบบและรูปทรงมันไม่ได้แบบว่าออกไปทางใดทางหนึ่งจ๋าๆขนาดนั้นนะฮะ ดังนั้นนั่นแหละครับมันเป็นถึงเป็นเหตุผลที่ทำให้มัน ขายดี นะครับทีนี้ไล่กันไปต่อเลยนะฮะที่ช่องลมนะครับช่องลมมีทั้งหมด4ช่อง ที่ปาก1ช่องนะครับช่องลมใหญ่ด้านบนนี่คือใหญ่แบบใหญ่เลยนะคุณสังเกตไหมนี่คือใหญ่เลยนะแล้วก็ด้านหลังช่องออกอีก2ช่องทั้งหมดเนี้ยทุกช่องเนี่ยสามารถเปิดปิดได้นะฮะ มีสวิตช์เปิดปิดเลยทุกช่องเลย แม้กระทั่งด้านหลังก็เปิดปิดได้เช่นกันนะครับระบบ Air Flow เรื่องของอาการไหลเวียนอากาศภายในหรือว่านำความร้อนจากศีรษะออกไปด้านหลังเนี่ยคือทำได้ดีนะฮะ มาถึงชิลกันบ้าง ชิลเนี่ย จะมีระบบล็อกชิลซึ่งตัวเก่าไม่มีนะครับ ระบบล็อกชิลตรงนี้ด้านหน้านี้ เขาทำขึ้นมาเนี่ย ไล่ระบบอากาศ ทิศทางของลมจัดเรียงระบบทิศทางอากาศเนี่ยทำได้ดีกว่าตัวเดิม เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีพอมันเว้าเข้าไปเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันมีผลนะครับกับการขับขี่ เวลาลมมันปะทะมันอาจจะทำให้เกิดเสียง หรือว่าทำให้เกิดแรงต้านได้ แต่ตัวนี้เขาดีไซน์ออกมาแล้ว คือผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่มีผลกับการไม่มีปัญหาดีกว่า ไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคใดๆแล้วกันนะฮะ
Okay.
แล้วก็กลไกของ shield เขาเนี่ยถ้าคุณได้ยินเสียงจากผมเนี่ยว่าผมยกขึ้นลงเนี่ยมันค่อนข้างจะคือถ้าเกิดให้พูดเป็นคำพูดอ่ะมัน feeling มันบอกไม่ถูกนะ แต่ให้พูดคำพูดมันก็คือ นิดหน่อยอ่ะ ความรู้สึกแหมบอกไงวะ
Smooth smooth.
ใช่มันคือความ smooth ที่มากขึ้นเลยนะ ของตัวเก่ามันจะแก๊ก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 อย่างนี้นะ แต่ตัวนี้มันคือเนี่ยเลื่อนได้ smooth มากนะครับ แบบนี้เลยแบบนี้เลย แล้วก็โอเคมาถึง ตัว shield กันแล้วเนาะทีนี้ shield เนี่ยเขาสามารถ ป้องกันรอยขีดข่วนได้ ก็เหมือนเดิมครับ รอยขีดข่วนไม่ได้แปลว่าคุณจะเอาอะไรมากระทบกระทั่งมันด้วยความรุนแรงได้ มันก็แค่กันรอยนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะฮะ กันรังสี UV ได้ด้วยนะ รังสี UV 380 มั้งถ้าผมจำไม่ผิด 380 รังสี UV 380 กันรังสี UV ได้ และที่สำคัญคือ ด้านในมีแว่น
Okay.
internal sun visor มีแว่นกันแดดด้วย นี่ กัน UV ได้ ทีนี้ไอ้แว่นกันแดดเนี่ยคือทำหน้าที่กรองแสงให้คุณนั่นเอง เหมือนคุณใส่แว่นกันแดดนั่นแหละ แว่นของเขาเนี่ยคือข้อดีเลยนะ คุณสังเกตไหม มันจะลงมาสุดเลย แค่มาปิด ระบบมุมมองที่คุณเห็นเนี่ยมันคือปิดสายตาคุณได้เลยนะ เห็นไหมนี่นะฮะ ที่ยึด shield เป็นสลักล็อกอย่างนี้นะฮะเอาไปยึด shield เหมือนกับตัวท็อปนั่นแหละ ที่เขาไว้ใช้หมุดล็อกแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้ถอดให้ดูแล้วกันเพราะน่าจะคล้ายๆกันกับหลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็ด้านข้างอันนี้คือเรียกว่าเทคโนโลยีใหม่เลย เป็นไฮไลท์ก็ว่าได้เลยนะ คุณจะเห็นว่าด้านข้างเนี่ยมันจะเป็น texture แบบว่าผิวสัมผัสมันจะเป็น คือเขาใช้ชื่อว่า Shark Skin Technology ผิวสัมผัสมันก็เลยจะคล้ายๆกับผิวฉลาม ผมก็ไม่เคยจับปลาฉลามเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ <laughs> มันเหมือนไหมนะ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ มันจะจัดเรียงอากาศ ผลักเสียงลมออกไปทำให้เสียงลมเวลามันปะทะหมวกเนี่ยมันไม่มีเสียงลมรบกวน มันจะถูกผลักออกไปด้านนอกนะฮะ
Okay.
คือ work มันคือเขาก็เหมือนที่ผมบอกไปกับหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ ทีนะฮะว่ามันตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเงียบอยู่แล้ว แล้วตัวนี้เนี่ยทำมาเพิ่มอีก หลายอย่างเลยที่มันทำให้เงียบมากขึ้นนะครับไปต่อกันที่เรื่องนวมนะฮะ นวมตัวนี้ คุณเห็นไหมฮะ neck pad เหมือนกับอะไรเหมือนกับ Red Apo เลย เหมือนกับตัวท็อปเลย มี neck pad มาชิ้นนี้ ของเก่าไม่มี สปาร์ตันตัวเดิมจะไม่มีตัวนี้มาแล้วเรียบร้อยมีมาให้เลย
Okay.
ป้องกันเสียงลมมากขึ้นนะครับ ในถุงในซองนี้ เห็นไหมฮะ มีแผ่นปิดใต้คาง มาเพิ่มเหมือนกับตัวท็อปเหมือนกัน ปิดถึงตรงนี้เลยนะครับแผ่นปิดใต้คางเนี่ยทำจาก เส้นใยคาร์บอน สวยงาม มีประสิทธิภาพใช้งานได้ดีไม่ต้องห่วงนะครับไปถึงด้านในนะฮะนวมของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะพลิกให้ดูด้านนี้ เขาทำมาจากเทคโนโลยี Sanitize นะฮะ Sanitize นี่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถทำให้นวม anti bacteria และ anti เรื่องกลิ่นด้วยกลิ่นอับจะน้อยลงยิ่งถ้าคุณใส่โม่งยิ่งแทบไม่เจอเลยนะเรื่องกลิ่นอับในหมวกเพราะว่า
Okay.
เทคโนโลยีนวม Sanitize นี่แหละนะครับนี่ด้านในเป็นไง เห็นไหมฮะ นวมตัวนี้นี่ สามารถถอดคุณถอดปกติจะถอดแล้วเราจะเอาไปซักมือใช่ไหมแต่ตัวนี้ถอดไปซักเครื่องได้เลย ด้วยอุณหภูมิน้ำที่ไม่เกิน30องศานั่นก็คือน้ำเย็นนั่นแหละไม่ต้องไปซักน้ำอุ่นอะไรขนาดนั้นคุณ เอาแค่น้ำเย็นก็พอนะครับถอดไปซักเครื่องได้เลยใครขี้เกียจถอดซักได้
Okay.
แต่ว่าไม่ต้องซักก็ได้ใช้สเปรย์ฉีดเอาอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เสื่อมเร็วเนาะ
Okay, if you're sure.
โอเคครับทีนี้เดี๋ยวน่าจะรวมๆน่าจะอ๋อนี่ระบบ Emergency Release ก็มีเช่นกัน สามารถมันจะมี เขาเรียกว่าสายอยู่ดึงออกมาเนี่ย นวมทั้งชิ้นจะหลุดออกมานะครับใช้กับหน่วยกู้ภัยนะเราไม่ได้ใช้เองไม่เป็นไรนะครับผม อ๋อลืมไป นี่ฮะผมเพิ่งเห็น Shark Easy Fit สำหรับ ผู้ที่สวมใส่แว่นตานั่นเองนี่เขาเว้ามาให้เลยเขาเขียนอยู่เลยนี่เห็นไหมฮะเขียนมาแล้วโอเคเดี๋ยวทีนี้ผมลองใส่ให้ดู ว่า feeling เป็นยังไงนะ ลองเลย นี่คุณ มันก็จะ คือเท่าที่ผมสังเกตเนี่ย มุมมองมันจะกว้างนะ เท่าที่ลองตัวนี้มุมมองจะกว้างหน่อยเรียกว่านี่เกือบมันก็เกือบ180เหมือนกันนะเท่าที่ผมมองอย่างนี้นะ นี่ พอเราเลื่อนแว่นลงมานะครับ เนี่ยปิดเลยเห็นไหม แว่นมาถึงด้านล่างเลยแทบไม่มีแสงลอดเข้ามาเลยเราสามารถ ใช้แว่นได้ตอนกลางวันได้แบบสะดวกสบายมากๆนะฮะ เดี๋ยวนะ มา รวมโดยรวม ด้านบนหัวด้านอะไรถือว่ากระชับกำลังดีกำลังดีนะกำลังดี ไม่แบบว่าบีบมากจนเกินไป นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะลองใส่แว่นดูนะ โอ้โหอันนี้มันมีเมื่อกี้มันติดหูผมเอง มันสบายมากมันใส่ง่ายมากอ่ะลองดูใหม่ นะฮะ ปืดเข้าไปเลย คือมันเป็นข้อดีของ Easy Fit นั่นแหละเขาเว้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วมันใส่เข้าไปได้เลยนะสบายมากอ่ะเดี๋ยวผมหมุนให้ดู นี่ เป็นไง เป็นไง สวยงามคุณ บีบแก้มมากไหมมันกำลังดีนะไม่ได้แบบมากมายแต่ถามว่า ช่วงแรกๆมันจะบีบไหมผมบอกเลยว่ามันบีบนะมันบีบนะแต่มันบีบในที่นี้ไม่ได้แบบว่าบีบจนแบบ
Okay.
บีบจนกดแน่นขนาดนั้นแต่มันบีบกำลังแข็งแรงกำลังแบบ อุ้มเราหน้าเราได้พอดีนะ
All right, thanks.
ขออนุญาตถอดนะ ประมาณนี้คุณ เมื่อกี้เลยไปหน่อยนึงสปอยเลอร์เนี่ยเขาเป็นแบบใหม่นะสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ย ดีไซน์มาใหม่ aerodynamic ใหม่ คือง่ายๆมันคือรุ่นใหม่นั่นแหละมันก็เลยจะต้อง อะไรหลายๆอย่างมันก็จะใหม่ตามรุ่นมันนะฮะ เรื่องสีจะมี นอกจากสีนี้คือสีพื้นฐานของเขาแล้วเนี่ยอีกสีอื่นๆมีอีก5สี5สีผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเพราะถ้าเอามาเรียงมันน่าจะเยอะเกินไปขึ้นรูปให้ดูนี่5สีนี้ นะฮะซึ่งราคาไม่เท่ากันนะครับ เริ่มที่ตัวนี้ก่อนตัวที่ผมรีวิวอยู่นี่ Spartan GT 2020 ตัวนี้เป็นคาร์บอน ลายคาร์บอนแล้วกันเป็นลายคาร์บอนตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 14,500 ครับส่วนตัวอื่นๆที่เป็นลวดลายที่มีสีเข้ามาจะอยู่ที่ 15,900 นะครับไม่เท่ากัน ทั้งหมดนี้ทุกสีผ่อนได้เหมือนเดิม ธนาคารเป็นมิตร นะครับ โดยรวมน่าจะหมดแล้วมีเท่านี้
บลูทูธครับบลูทูธ
บลูทูธเอาบลูทูธติดได้บลูทูธติดได้อยู่แล้วเว้าช่องเว้าหูเรียบร้อยเว้าเลยนะเว้าแบบเซาะร่องโฟมเข้าไปเลยนะติดได้เลยแน่นอน
Okay.
นะครับมาตรฐานตัวนี้เป็นมอก.แล้วก็ ECE ของยุโรปนะครับ น้ำหนักก็บอกไปแล้วเนาะ
รับประกันกี่ปีครับ
ประกัน Shark เหมือนเดิม5ปีทุกรุ่นทุกใบ5ปีเลย
มีของแถมไหมฮะ
ของแถมเป็น Pinlock อย่างเดียวเป็นแผ่นกันฝ้าใส่แผ่นกันฝ้ามาให้แล้วในกล่องเรียบร้อยนะครับ
ไซส์ครับ
ไซส์เหรอไซส์มีตั้งแต่ S M L แล้วก็ XL ใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้ไม่มีนะครับของ Shark เขาจะไม่ได้คือไม่ได้ผลิตหรือไม่ได้นำเข้าประมาณนี้แหละน่าจะประมาณนี้นะครับ
Okay.
โดยรวม น่าจะหมดแล้วไหมคุณ
หมดแล้วฮะ
หมดแล้วฮะ วันนี้โดยรวมน่าจะประมาณนี้ครับ ใครสนใจหมวกหรือว่าอุปกรณ์การขับขี่อื่นๆสามารถเข้ามาดูได้เลยที่เรานะครับร้าน HAMMERHEAD ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Bye, have a great time.
ต้องอีกสัก2 3 4แก้วมึงอ่ะ
ให้พิวอ่ะ
เออ